ยิ่งใหญ่จัดใหญ่อีกแล้ว ขอเชิญร่วมงานบุญมหากุศลใหญ่1 ปีทำได้ครั้งเดียว ร่วมสร้างบุญเสริมบารมีให้มีสุข งานประจำปีสมโภชพระมหาธาตุรัตนเจดีย์และพระบรมสารีริกธาตุวัดธรรมจริยาภิรมย์ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ระหว่างวันที่ 27-31 มกราคม 2564 สร้างบุญบารมีชีวีก้าวหน้า เสริมโชคชะตาราศีทำบุญปิดทองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลานบุญลานกุศล ภาคกลางคืนชมมหรสพยิ่งใหญ่ระดับประเทศ 27 มกราคมประเดิมความมันอลังการด้านหน้าเวที ชมคอนเสิร์ตเต็มวง สนุกไปกับนักร้องสาวเจ้าของงานเพลงดัง 300 ล้านวิว เจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวเนี่ยรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น
28 มกราคม ชมคอนเสิร์ตอมตะลูกทุ่งหนุ่มสุพรรณเสียงดี เสรีรุ่งสว่าง
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า
ปะทะนาตาลีสีเพชร
โอ้ฝนเอ่ยฝนตกแถบฝั่งทนทั้งกะปีแถวย่านบ้านนี้ฝนฟ้าไม่มีอบอ้าวเจียนคลั่ง
29 มกราคม อลังการเต็มรูปแบบกับคอนเสิร์ตเนสกาแฟสีนครเต็มวง
เมาแล้วก็คิดฮอดเด้เมาแล้วก็คิดฮอดหลายเมาแล้วคิดฮอดแต่อายเมาแล้วคิดฮอดอย่ากอดแหงคิดฮอดเจ้าความเก่าความหลัง
30 มกราคมสุดครื้นเครงแบบไม่เกรงใจใครกับรำวงย้อนยุคสี่ภาคเวทีใหญ่ สุขสันต์วันสว่างนำที
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเอ่ยเล่นแอบตอนลูกช่วงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ
ร่วมด้วยตรีชัยนรงค์และจอมขวัญกัลยา
นานนานทีพบน้องพี่ที่นี่ดังว่า จอมขวัญกัลยา ได้มาร้องเพลงขับขานสร้างความบันเทิงเริงใจยืดเส้นยืดสายพร้อมใจร่วมกัน
31 มกราคมมันกันต่อ ย้อนยุคกับรำวงขวัญใจ สุรชัยสมบัติเจริญ
งามเหลือเกินโอยอดหญิงของพี่ เทวีเจ้าช่างงามเฉิดฉัน ปากคิ้วคางสองรางแจ่มจันทร์เทพใดในปัน
ปะทะความมันสถานเวทีกับรำวงมาตรฐานบ้านไทยคอมโบ
โอ้ยหัวใจผมดื้อ
มันดื้ออย่างเหลือหลายห้ามเท่าไรมันก็ไม่ฟังผมเกลียดจังหัว
อย่าลืมจำให้มั่น 27-31 มกราคม 2564 เที่ยวงานประจำปีสมโภชพระมหาธาตุรัตนเจดีย์และพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดธรรมจริยาภิรมย์ ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร พระครูสาครจริยาภิรมย์ประธานฝ่ายสงฆ์และคณะกรรมการวัดพร้อมใจกันจัดงานดีทีโปรโมชั่นรับประกันความยิ่งใหญ่
ใจผมดื้อ มันชอบไปตื้องามคำ ผมเอากรงขังไว้ขังเท่าไรมันก็ไม่จำยามที่ผมโมโหยังใส่โซ่ผูกลามปล่อยใจเจ้ากรรมมันคอยหนีตามไปหา